ด้วยเมืองไทยนะคะที่มีอากาศร้อนอบอ้าวขนาดนี้นะคะสิ่งสำคัญที่สุด สวัสดีค่ะพบกับต้อยวาไรตี้40 10 10 ด้วยเมืองไทยนะคะที่มีอากาศร้อนอบอ้าวขนาดแสงจากแดดนะคะถ้าเกิดสมมุติเราโดนมากๆแล้วเราไม่ได้ป้องกันนะคะสิ่งหนึ่งช่วงแรกเลยนะคะนั่นก็คือทำให้หน้าเราแก่ง่ายนะคะสำหรับคนที่ทำงานตากแดด อัตราเสี่ยงของการเกิดมะเร็งผิวหนัง ค่อนข้างที่จะสูงซึ่งวันนี้นะคะต้อยมีนะคะ item อีก item หนึ่งนะคะที่หาซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นอีกแล้วจ้านะคะ Q Press UV Express Protection นะคะ All Day Bright Tone Up Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวกจ้านะคะเป็น Q Press นะคะ กันแดด Tone Up นะคะช่วยให้ผิว bright ตลอดวันนะคะแล้วเขาก็เคลมมาอีกว่าเป็น makeup base คุมมันกันน้ำเข้าได้กับทุกสภาพสีผิวนะคะ
เรามาดูเนื้อครีมของ Cute Press กันแดด Tone Up Bright ขึ้น1 step กันนะคะ ก็บีบออกมาค่ะเป็นเนื้อ ครีมนะคะ สีชมพู สีน่ารักเลยนะคะ สีแบบออกแบบพาสเทลนะคะ สีสวยเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองใช้แค่ครึ่งหน้ากันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่า สามารถใช้เข้ากับทุกสภาพสี ซึ่งผิวของต้อยนะคะ ค่อนข้างที่จะสีคล้าย เป็นสีผิว2สีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ นี่นะคะก็ทาให้ทั่วนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ ที่ต้อยเดี๋ยวทาให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันสีจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ ซึ่งกันแดด Tone Up ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นครีมกันแดดเนื้อ Tone Up สีชมพูอ่อน ช่วยปลุกผิวที่เหนื่อยล้าให้สดใสนะคะ พร้อมปรับโทนสีผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้นทันที สามารถนะคะทากลมกลืนเข้ากับทุกสีผิวได้นะคะ สีไม่ drop ตลอดวันนะคะ ซึมซาบสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะช่วยควบคุมความมันระหว่างวันด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมปกป้องผิวจากสภาพ จากแสงแดดด้วยค่า SPF 50 PA บวกบวกบวก ป้องกันได้ทั้งรังสี UVA 1 UVA 2 และ UVB นะคะ พร้อมปกป้องผิวจากความแห้งกร้านด้วยแร่ธาตุจากน้ำทะเลลึกด้วยนะคะ ผสานด้วยสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ที่ช่วย ปลอบประโลมผิวหลังการออกแดดสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ นี่เป็นไงคะเมื่อกี้ที่เราทาไปนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบขาวจั๊วเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันเริ่มกลมกลืนไปกับหน้าเราแล้ว ถ้าเกิดสมมติออกแดดเหงื่อออกนะคะ ต้อยรู้สึกเลยนะคะว่าน่าจะใสขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ แต่สำหรับคนผิวแห้งต้อยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันแห้งไปหรือผิวมันแห้งไปอะค่ะ มีความรู้สึกว่าผิวมันจะแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นไหมเห็นชัดไหมคะก็คืออันนี้จะสว่างกระจ่างใสนิดนึงนะคะ อีกอันนึงก็คือจะแบบเหมือนดำๆนิดนึงทะมึนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นกันแดด Tone Up นะคะ ที่เอามาแชร์ให้กับทุกๆคนนะวันนี้นะคะ
ก็หลังที่ต้อยใช้ตัวนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบแห้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าผิวต้อยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างผิวแห้งอยู่แล้วกันแดดที่มี makeup base อย่างเงี้ยเขาจะทำให้ผิวเราอุดตันนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือหลังจากที่เราอุดตันนะมันก็จะทำให้เราเกิดสิวจากทุกคน ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติใครที่ใช้ครีมกันแดดหรือว่าอะไรก็ตามแต่ต้อยเน้นย้ำเลยนะคะ ในเรื่องของการล้างหน้ายังไงให้สะอาดนั่นก็คือการใช้ cleansing เช็ดหน้าก่อนที่จะทำความสะอาดหรือว่าก่อนที่จะอาบน้ำทุกครั้งนะคะนั่นก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ต้อยนำมาฝากกันในวันนี้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้อยและ Variety40up นะคะ ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะทุกคนขอบคุณมากๆจ้ะ
갑자 기 내 게 나 타 나 준 너
สวัสดีค่ะ
난 아무 말도 할 수가 없었지.
บาย ก็อย่าลืมใช้ครีมกันแดดด้วยนะมันสำคัญมากๆจ้ะ
첫눈 에 반한 다는 이야 기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
นะคะ